สวัสดีเจ้า อาหารเหนือคุณพรฟู้ดมาอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราจะแกงผักเฮือกผักฮีนั่นเอง คือภาษาเหนือเขาเรียกว่าผักเฮียกนะคะ <laughs> อร่อยเลิศเลยค่ะ แกงใส่หมูนะคะ อร่อย เดี๋ยวมาทำตามวิธีคุณพรได้เลยนะคะ อันดับแรกเราใส่น้ำมันพืชเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ตามด้วยพริกค่ะ พริกแกงของของคุณพรเป็นพริกแกงเมืองนั่นเองค่ะทุกคน ไม่มีอะไรมากค่ะ มีกระเทียม หอมแดง เกลือ ผงปรุงรส แล้วกะปิค่ะ พริกแห้ง เท่านั้นเองค่ะ แล้วเราก็ผัดกับหมูนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ผัดกับหมูไปเรื่อยจนหอมค่ะ พริกก็ผัดจนหอม หมูก็ผัดจนให้หอมกลุ่นเลยนะคะ แบบว่าไม่ให้มีสีแดงเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็เติมน้ำล้างครกเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็เพิ่มเติมด้วยน้ำสะอาดค่ะ ตั้งน้ำรอจนเดือดก่อนค่ะ เราก็ใส่ผักเฮือกเราลงไปได้เลยค่ะ ผักเฮือกเป็นผักเฮือกที่จากเชียงรายเลยนะคะ วันนี้บอกก่อนว่าแพงมากกับผักเฮือกรอบนี้นะคะ ขึ้นเครื่องมาด้วยนะคะ <laughs> มาจากเชียงรายนะคะ ขึ้นเครื่องมานะคะ แบบนี้เลยต้มก่อนค่ะ แล้วค่อยมาแกงค่ะ เพราะว่าไม่งั้นก็ไม่สดค่ะ ต้องต้มแม่ต้มมาจากเชียงรายเลยนะคะ ตอนนี้เราก็มาใส่สุกแล้วใส่มะเขือเทศลงไป แล้วก็ใส่ผงปรุงรสเพิ่มเติมไปนิดหน่อยนะคะ ผงนัวค่ะ ชิมดูจืดไปใส่น้ำปลาไปนิดนึงนะคะ ตามชอบนะ ต้องชิมก่อนนะคะว่าขาดอะไร เมนูนี้วันวันนี้ไม่ใส่ปลาร้าเช่นเคยนะคะ แล้วใส่ต้นหอมและก็ใส่หอมแดงเพิ่มเติมไปได้เลยค่ะ แล้วก็ใครชอบเป็นปลาร้าหรือชอบเป็นรสชาติแปลกใหม่ ก็สามารถใส่ได้ทุกเมนูค่ะ เราไม่จำเป็นว่าต้องไม่กินแบบนั้นแบบนี้หรือไม่ชอบอย่างนั้นแบบนี้ไม่ใช่ เราสามารถใส่ได้ค่ะทุกคน เราชอบประมาณไหนอะไรเพิ่มเติมได้หมดเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจให้คุณพรรัวๆด้วยนะคะ